ป่ากระเทียมนอร์เวย์จ้า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับอองอีกแล้วนะคะ กับช่อง Ong World แล้วแต่ออง นี่อองก็เพิ่งเลิกงานนะคะ แล้วก็วันนี้อากาศดีมากแล้วก็เลิกงานเร็วนะคะ เลยคิดว่าจะพาทุกคนไปเก็บต้นกระเทียมป่ากันพร้อมแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ที่เราจะไปเก็บกระเทียมป่า อุปกรณ์ก็คือมีตะกร้านะคะ แล้วก็มีดถุงมือ นี่คือทางที่เราจะไปลุยกันวันนี้ ไปกันเลย คือต้นผักกูดนอร์เวย์นะคะ แต่อองไม่รู้ว่าชนิดไหนที่มันกินได้หรือกินไม่ได้ มันจะมีสองชนิดนะคะ แบบกินได้แล้วก็แบบมีพิษ ทุกคนคือตรงนี้เยอะมากๆเลยค่ะ ดู อันนั้นคือน่าทานมาก แต่อองไม่เสี่ยงนะคะ เจอแล้วค่ะทุกคน นี่คือกลุ่มแรก กระเทียมป่า แต่ข้างในจะเยอะกว่านี้ เดี๋ยวเราจะต้องเดินเลี่ยงๆหน้าผาเข้าไปข้างในนั้นนะคะทุกคนในที่สุดนะคะ อองก็มาถึงขุมทรัพย์ของอองแล้ว ดูเขียวๆตรงนั้นคือต้นกระเทียมป่าทั้งหมดเลยจ้าโอเคค่ะทุกคน นั่นคือหลุมทรัพย์ของเรานะคะ แต่ว่าเราจะลงไปยังไงก่อนตอนนี้ เฮ้ย คือมันเป็นหน้าผา เฮ้ย มันไม่ได้อ่ะ อันนี้มันจะหักไหมเนี่ย ขาสั้น เกิดมาขาสั้น ฉันจะทำยังไงถ้าแบบเราโหนโหนไปอาจจะได้ หนึ่งสองสามหนึ่งสอง ขาไม่ถึงอ่ะ เฮ้ย ขาสั้น หนึ่งสองอ้าอ้าอ้าโอเค นี่คือป่าขุมทรัพย์กระเทียมป่าของอองนะคะ ให้ดูความอลังการงานสร้าง ทุกคนคืออองคิดว่าอองมาเร็วแล้วนะ แต่คือตอนนี้กระเทียมเริ่มเป็นดอกแล้วค่ะ นี่เริ่มเป็นดอกแล้วมาช้า แอบเสียใจนิดนึง ถ้ามาก่อนหน้านี้หนึ่งอาทิตย์อะกำลังพอดีกินเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ดอกมันแล้วก็ไปผัดใส่ตับน้ำมันหอยหรือว่า เอาไป ทำเป็นผักดองก็อร่อย เห็นไหมคะทุกคนตรงนี้คือมีคนมาเก็บไปแล้วนะคะ ก็จะมีแค่ดอกมันเขาเอาใบมัน คงเป็นพวกฝรั่งที่อยู่แถวนี้ที่เขามาเก็บกัน แต่ อันนี้อองรู้สึกว่ามันเริ่มแก่แล้ว แต่อองจะเอาดอก ช่วงดอกไปนะคะ แล้วก็ยอดอ่อนๆที่อยู่กับดอก ตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะมาเก็บกระเทียมแล้วนะคะ อาจจะชันนิดนึงนะ ถ้าตกลงไปก็คือแบบจบเลยจ้า หน้าผาจ้า แต่ตรงนี้คือ นี่เห็นไหมคะ เริ่มมีดอกกระเทียมแล้ว ส่วนใบอองก็จะกินแค่ส่วนนี้นะคะ กับส่วนนี้สามใบแค่เท่านั้น คือแบบอวบอั่นน่าทานมากอะทุกคนดูดิ แล้วตรงนี้เป็นป่าที่แบบไม่ค่อยมีใครรู้จัก เป็นป่าลึกลับของออง ตัดง่ายมากอวบมาก เก็บไปแล้วเราค่อยไปเลือกดูที่บ้านว่ามีหญ้ามีอะไรติดหรือเปล่า เราก่อนกินเราต้องดูให้ดีนะคะ เดี๋ยวเต็มตะกร้านี้นะคะ เราก็จะกลับบ้านแล้ว ตอนนี้กระเทียมเริ่มเป็นดอกแล้ว แต่แบบไม่มี คือแบบถ้าจะมาเอาแค่ดอกมันจริงๆอ่ะ คือเหนื่อยมาก เราจะต้องแบบว่ามีคนช่วย เพราะว่ามันดูสิคะ เนี่ยมันยาก ถ้าเราดึงแบบนี้ไม่ได้ เราต้องใช้มีดตัดแล้ว ตัดทีละดอก แล้วก็ เห็นไหม <laughs> หนึ่งนาทีได้ได้สองดอก เพราะฉะนั้นเอาไปทั้งหมดเลย เดี๋ยวลอง เก็บที่ตรงหน้าผา โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวอองเจอขอตัวไปเก็บกระเทียมป่าต่อกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอองก็เก็บไปเฉพาะเท่าที่อองจะกินวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้คือไม่เอาไปเยอะนะคะที่เหลือก็ให้เขาขยายพันธุ์ต่อไป สาเหตุที่อองไม่ค่อยเก็บดอกเขาไปนะคะเพราะว่า เวลาเขาเป็นดอกใช่ไหมคะแล้วก็ดอกเขาก็จะ กระจายเมล็ดพันธุ์เวลาแห้งคืออองอะอยากให้ดอกของเขาอะขยายพันธุ์ เห็นไหมคะแบบเวลาเราแบบ เราเก็บอะไรอะเราแล้วเราก็แบบว่าคิดถึงแบบอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยแล้วก็จะให้แบบดอกเขาแบบกระจายขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะในปีต่อๆไป นี่อองก็พยายามไม่ค่อยเก็บดอกมากแล้วก็สถานที่ตรงนี้นะคะเป็นสถานที่ความลับของอองคืออองอ่ะไม่ค่อยบอกใครที่ตรงนี้เพราะวันนี้นะคะอองก็ได้พอแล้วสำหรับที่อองจะไปทำอาหาร บากนิดนึงนะทุกอย่างก็ต้องทำเองสามีไม่อยู่ <laughs> นี่ ไม่รู้ไฟจะติดหรือเปล่าเราต้องมารอลุ้นกันนะจ๊ะทุกคน ทุกคนดีใจมากๆเลย องก่อเตาได้จะได้กินหมูกระทะแล้วไม่มีสามีเราก็ทำได้นะจ๊ะ หมูกระทะที่สวนหลังบ้านนะคะกินง่ายๆค่ะวันนี้ อองก็ทำหมูกระทะที่สวนหลังบ้านแล้วก็เพื่อนบ้านก็มองใหญ่เลยจ้าไม่เคยเห็นจ้าอยากกินด้วยแน่นอนเลย <laughs> มาค่ะทุกคนมากินหมูกระทะกันค่ะ น่าทานมากหมูกระทะบวกแจ่วฮ้อนไปในตัว มากินหมูกระทะกันค่ะ ถ่ายจากวิวหลังบ้านเลยนะคะ คอลลาเจนค่ะทุกคน เน้นๆจ้ะ ไม่มีที่ตั้งกล้องนะก็จะนั่งแบบดูหลังค่อมๆนิดนึง อืม